สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด Teen Witch Tarot และ Alice Wonderland Oracle คลิป random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครที่มีข้อมูลตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู ธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก และธาตุลม ราศีกุม เมถุน ตุล ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 15 51 20 21 12 วันที่เกี่ยวข้อง วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันเสาร์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Three of Cups พลังงานของใครคนหนึ่ง ที่กำลังวางแผน จะมาพบเจอคุณ วางแผนเดินทางมาหาคุณ อยากจะใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับคุณ ทำเวลานี้ให้เป็นเวลาแห่งความรัก ที่มีแต่ความสุขความโรแมนติกหอมหวาน อยากจะใช้เวลาคุณภาพร่วมกันกับคุณ อยากพาคุณเดินทางท่องเที่ยว นะหรือพาคุณไปยังจังหวัดของเขาประเทศของเขา เขา รู้สึกว่าตัวของเขาอะ ต้องการความรัก ต้องการการอบกอด การสัมผัสและไออุ่นจากคุณมากๆเลยในเวลานี้ มีพลังงานความห่างไกล นะ เพราะว่าในไพ่ใบนี้มีเจ้านกคู่หนึ่ง นกหมายถึงการติดต่อสื่อสาร นะหรือการรอคอย พบเจอกันจากคนทางไกล ใครคนนี้เขาจริงจังกับคุณ วางแผนเรื่องความรักความสัมพันธ์ไปไกลถึงขั้นแต่งงานมั่นหมาย มีงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานวิวาห์กับคุณ The Chariot พลังงานใครคนนี้เป็นคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ เขามาแน่ๆ เขาจะมาหาคุณ เขาคิดเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว กำลังเคลียร์งาน กำลังทำชีวิตให้ว่าง ให้มาหาคุณได้หลายหลายวัน ความคิดถึงของเขาเนี่ยล้นทะลักออกมาจากหัวใจ จะต้อง มี take action จะต้องเดินทางมาหามายืนอยู่ตรงหน้าคุณ Ten of Wands ใครคนนี้เขาคิดถึงคุณหนักมาก และชีวิตเขานะ กำลังอยู่ในช่วงที่มีวิกฤตปัญหาเรื่องการงานการเงิน คิดถึงคุณก็มากมายอยู่แล้ว มาเจอความหนักหน่วงหัวใจ เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของตัวเขาอีก ยิ่งทำให้เขาทรมานใจมากๆ อยากที่จะไปหาคุณได้ดั่งใจก็ยังทำไม่ได้ หรือบางคนเนี่ยบอกว่าจะมาหาคุณ ก็ต้องเลื่อนต้องเปลี่ยนแปลงคำพูดหรือว่าเลื่อนการเดินทางออกไป เขาทุกข์ใจ เขาเหนื่อยใจ ตอนนี้ชีวิตของคนคนนี้ เหมือนกับเบื่อหน่ายการใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆ ท้อแท้ใจอยากได้กำลังใจจากคุณ ตัวเขาเนี่ยเสน่หาต่อคุณมากๆ ในไพ่10ไม้เท้าสำรับนี้นะมีกองไฟอยู่ด้านหลัง เขามี passion เขามีความลุ่มหลง เขามีความคิดถึง เขามีความต้องการอยากในเรื่อง 18 บวกนะอยากได้รับความรักความอบอุ่นจากคุณอย่างมาก ในเวลาที่เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยหัวใจเช่นนี้ Ten of Wands ใครคนนี้มีพลังงาน ความเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือที่เรียกว่า Twin Flame กระจกเงาสะท้อนนี้ คือจิตวิญญาณของคุณสองคนสามารถเชื่อมต่อกันได้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คล้ายคลึงกัน หรือหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างกันแต่กลับลงตัว เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาจะมากมายแค่ไหน ไม่ว่าความห่างไกลจะเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ เขาไม่กลัวกับอะไรทั้งนั้น เขาจะเอาชนะทุกสิ่งเพื่อให้ได้อยู่เคียงข้างคุณ Knight of Wands เขารู้ว่าคุณคิดถึงเขามาก เขารู้ว่าคุณรอคอยเขามานานแล้ว ตัวของเขาเองคิดเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เมินเฉย ไม่ใช่เพิกเฉย กับเรื่องการเดินทางมาหาคุณ ตัวของเขาเองเนี่ยทำงานหนักมากๆ บางคนหอบงานกลับไปทำที่บ้าน นอนดึกนอนดื่นนะกำลังมีโปรเจกต์สำคัญ หรือบางคนเพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ บางคนเพิ่งลงทุนก้อนใหญ่กับธุรกิจใหม่ของเขา เขาเหน็ดเหนื่อย เขาต้องการกำลังใจและความเข้าใจจากคุณอย่างมาก และตัวของคุณนะ มีอิทธิพลกับเขามากๆ หากคุณอารมณ์ดี หากคุณมีกำลังใจและคำพูดที่ดี ตัวของเขาเนี่ย แหมมีไฟนะที่จะมี passion ทำเรื่องงานให้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว แต่ในขณะเดียวกันหากคุณเป็นพลังงานลบนะชอบสื่อสารคำพูดที่น้อยใจเสียใจบีบคั้นสถานการณ์เร่งรัดความสัมพันธ์ หรือพูดบ่อยๆว่าจะมาหาเมื่อไหร่ จะมาหาไหม จะเอายังไง เป็นอะไรกัน เขาเองอะนะยิ่งรู้สึกหนักใจทุกข์ใจ และเขาก็จะผ่านวิกฤตปัญหาในเรื่องการเงินการงานของตัวเขามาได้ยากนะไพ่จึงได้แนะนำว่าในเมื่อคุณทรงอิทธิพลกับความรู้สึกนึกคิดของเขาขนาดนั้นน่ะ คุณเองก็ต้องใช้พลังงานของความรักความเสน่หาที่เขามีต่อคุณในทางที่ดีสินะเพื่อให้เขาเนี่ยได้ผ่านพ้นสิ่งที่เขาเผชิญอยู่มาได้โดยเร็ว เพื่อที่จะได้มาใช้เวลาที่ดีร่วมกัน Five of Swords บางเคสบางกรณีทะเลาะขัดแย้งกันไปแล้ว เรื่องนัดเจอแล้วก็ไม่มา กลับไปกลับมานะคุณเสียใจ คุณเบื่อหน่าย คุณหงุดหงิดละ หรือบางคนเนี่ยทะเลาะขัดแย้งกัน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือมองไม่เห็นทิศทางเลยว่าจะได้เจอกันเมื่อไหร่ จะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันเมื่อไหร่ สิ่งนี้ยังอยู่ในหัวใจของเขาเสมอนะ เขาคิดเรื่องนี้อย่างหนักมาก สมองกับหัวใจตีกันอย่างหนัก อยากให้ความยุติธรรมกับคุณ อยากจะให้เวลากับคุณ อยากจะให้คุณรับรู้ความรู้สึกในหัวใจของเขาได้ ว่าคุณคือคนที่มีค่า คือคนที่สำคัญต่อใจ Ten of Cups คุณมีค่าต่อเขามากๆ เขารักคุณมากนะ พลังงาน 10 ถ้วย ถ้าเต็ม 10 คะแนนก็ได้ 10 คะแนน ไม่มีพื้นที่เหลือไว้ให้ใครในหัวใจอีกต่อไป คุณคนเดียวเท่านั้น ที่เขาอยากจะให้เป็นคู่ครองคู่ชีวิต อยากจะก่อร่างสร้างครอบครัว อยากมาอยู่บ้านหลังเดียวกัน เหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน กลับมาบ้านก็ให้พบเจอความอบอุ่นหัวใจ เจอแสงสว่างของหัวใจนั่นก็คือคุณ เขาคิดว่าอยากจะให้คุณไปอยู่กับเขาไปดูแลเขาในฐานะภรรยา คิดเรื่องการวางแผนครอบครัวและอนาคตเอาไว้ทั้งหมดแล้ว ใครคนนี้เขาจริงจังกับคุณมากๆ ทั้งรักอย่างจริงใจและก็มีแผนการในอนาคตที่จริงจังกับคุณ The Devil เขารักเขาหลงคุณหนักมาก หลงในรูปร่างหน้าตา หลงในเสน่ห์ในตัวคุณ คุณสวยคุณหล่อถูกใจเขามาก ตรงสเปคเหลือเกิน นะทำให้เขาเนี่ย มีความรู้สึกไม่อาจจะตัดคุณออกจากสมองจากหัวใจได้เลย คิดถึงวนเวียนอยู่ตลอดเวลา มีความรู้สึกต้องการเสน่หาในตัวคุณอยู่ตลอดเวลา เนี่ยเขาอยากมาหาคุณนะ อยากใช้เวลาร่วมกัน อยากมาแสดงออกในความรักที่ชัดเจน หรือบางคนเนี่ย อารมณ์ความรู้สึกรุนแรงมากเลยนะ ในเรื่องเพศเรื่องเซ็กส์ อยากมาค่ะ นะอยากจะมามี 18 บวกกับคุณ หากคุณสองคนเคยมี 18 บวกกันแล้ว เขาประทับใจมาก ไม่รู้ลืม นะอยากจะมาซ้ำๆซ้ำๆ หรือหากยังไม่มี 18 บวกกัน แค่มโนภาพเขาก็ฟินแล้วนะ ก็อยากจะมาใช้เวลาอยู่ร่วมกัน อยากจะมาเป็นเจ้าของคุณทั้งตัวและหัวใจ King of Cups คนคนนี้เขารักคุณ รักด้วยความจริงใจ รักด้วยความรู้สึกที่อยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคุณ สิ่งใดก็ตามที่จะทำให้คุณได้รับรู้ได้ถึงความรักที่เขามี ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรักที่ชัดเจน การให้เวลาคุณภาพร่วมกัน การให้เกียรติให้ค่า ให้สถานะคนรักที่ชัดเจน การให้ทรัพย์สินเงินทอง ดูแลคุณเปย์คุณ เขาจะทำทุกอย่างด้วยพลังงานความรักที่มากมายในหัวใจ Six of Swords หากสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ คุณสองคนห่างเหินห่างไกล ไม่ค่อยได้พูด ไม่ค่อยได้คุยติดต่อสื่อสาร หรือมีความห่างไกลมากั้นตรงกลาง เขากำลังจะทำทุกอย่างให้ความห่างไกลสิ้นสุดจบลง สถานการณ์จากวันนี้ไปทุกอย่างจะคลี่คลาย ทุกอย่างจะดีขึ้นนะมีเกณฑ์อย่างมากเลยที่เขาจะเดินทางมาหาคุณแบบเซอร์ไพรส์ หรือเขาวางแผนเอาไว้ว่าอยากจะใช้เวลาร่วมกันกับคุณนานๆ มาหาคุณเนี่ยอยู่กับคุณ 7 วัน 10 วัน นะพาคุณเดินทางท่องเที่ยว มีแต่ห้วงเวลาแห่งความสุขโรแมนติกต่อกัน Two of Wands พลังงานความห่างไกลออกมาอีกแล้ว เขาคิดถึงคุณหนักมาก มีใครคนหนึ่งคิดถึงคุณมากๆเลยนะ เป็นพลังงานของคนทางไกล เหมือนเขาจะลงแดงตายแล้วตอนนี้ จะต้องเห็นหน้าคุณให้ได้ จะต้องได้ยินเสียงคุณให้ได้ จะต้องมาสัมผัสไออุ่นคุณให้ได้ ความคิดถึงเนี่ยทรมานจิตใจเหลือเกิน เขาอยากจะใช้เวลาแสนโรแมนติกกับคุณ มีไพ่ที่มีเปลวไฟเกิดขึ้นหลายใบนะ คนนี้มี passion เสน่หาหลงไหลในตัวคุณมาก อ๋อเรื่อง 18 บวกมาเต็มเลยในคลิปเนี้ย เขามโนภาพไปถึงไหนๆเนี่ยนะ อยากจะมาใกล้ชิด อยากจะมามีอะไรกับคุณ อยากจะมามอบความรักที่ชัดเจน แล้วทนไม่ไหวและไม่อาจจะต้านทานความต้องการในหัวใจของตัวเขาเองได้อีกแล้ว Three of Swords ในอดีตใครคนนี้ เขาเคยทำให้คุณน้อยใจเสียใจ นะ บางเคสบางกรณีก็ให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เพราะใครคนนี้เป็นคนบ้างาน ทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ให้กับเรื่องการทำงานการหาเงิน นะ แล้วก็บางคนก็มีประเด็นปัญหาการทะเลาะขัดแย้งกัน ห่างเหินห่างไกลกันไป ยิ่งนิ่งเงียบกันไป ห่างกันไปนานแค่ไหนยิ่งคิดถึงคุณมากเท่านั้น ยิ่งรู้สึกกระวนกระวายทรมานจิตใจเหลือเกิน เขาเจ็บปวดมาก เขาเสียใจมากๆในวันนี้ที่คุณไม่เหมือนเดิม ที่คุณไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์มากเหมือนเดิมแล้ว นะ แต่ไม่เป็นไร เขาเองนี่แหละ ที่จะวางแผนทุกอย่างกลับมาในความสัมพันธ์ กลับมาชดเชยนะ กลับมาแสดงออกในความคลั่งรักกับคุณ Strength และการกลับมาของเขานะ เขาจะตามใจคุณหนักมาก จะยอมทุกสิ่งทุกอย่าง ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ อยากได้อะไร อยากไปไหน อยากกินอะไร บอกได้เลย นะ หรือคนคนนี้เขามองว่าคุณน่ะ เข้มแข็ง แข็งแกร่งมากๆในวันนี้ คุณกลับมารักตัวเองแล้วอ่ะ คุณอยู่ได้ คุณไม่ได้แคร์เขาแล้วอ่ะ จะมีเขาหรือไม่มีก็ได้ จะมาหาหรือไม่มาก็แล้วแต่ เป็นอย่างนั้นน่ะ เขากลัวมากๆเลยนะ กลายเป็นในวันที่คุณเข้มแข็งอยู่ได้ด้วยตัวเอง เขาอยากจะพุ่งทะยานกระโจนเข้าหาคุณ Ten of Cups ใครคนนี้จะมาพร้อมกับของฝาก หรือมาพร้อมกับเซอร์ไพรส์อย่างยิ่งใหญ่ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับเงินก้อนโต ของมีมูลค่า เพชรนิลจินดาสร้อยคอทองคำ นะ หรือของที่คุณชอบมากๆ เขาจะสรรหามาให้คุณ อยากทำให้คุณประทับใจ อยากทำให้คุณตกหลุมรักเขา หลงเขาเหมือนที่เขารักคุณหลงคุณ Page of Swords พลังงานนี้ชัดเจนในหัวใจของเขามากๆ เขาคิดแล้วก็วางแผนเอาไว้หมดแล้ว กำลังจะมี take action กำลังจะกลับเข้ามาอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ กลับเข้ามาแบบบ้าคลั่ง นะคิดถึงคุณรักคุณทนไม่ไหวแล้ว และตัวของเขาเองเนี่ย หลายๆ ครั้งตอนนี้นะเขาก็รู้สึกหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี เขาไม่สามารถที่จะมีชีวิตประจำวันอย่างปกติสุขได้ตั้งแต่วันที่คุณเงียบไป ตั้งแต่วันที่คุณนิ่งห่างเหินห่างไกลไป ขาดกำลังใจ ขาดความสุข ขาดรอยยิ้ม ขาดเสียงหัวเราะ มีแต่อารมณ์ที่แปรปรวน อารมณ์ร้อนขึ้นขึ้นลงลง พานจะอารมณ์เสียใส่คนรอบตัวรอบข้าง ไม่มีความสุขเลย ฉะนั้นเขารู้แล้วนะว่าปัญหาหลักๆที่ต้องแก้นั่นคือเรื่องความสัมพันธ์เกี่ยวกับคุณ เพราะเขาผ่านไปหมดกับทุกคนน่ะไม่สามารถที่จะอยู่กับความทุกข์ ความรู้สึกว่าอารมณ์แปรปรวนตลอดเวลาเช่นนี้ได้อีกแล้ว Four Wands เขาจริงจังมากๆ อยากที่จะแต่งงานเป็นครอบครัว สี่ไม้เท้านี่คือบ้าน บ้านอันอบอุ่น เนี่ยไพ่เปลวไฟขึ้นมาอีกแล้ว คุณเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นหัวใจ รู้สึกปลอดภัย รู้สึกรักหลงไหลเสน่หาอย่างบ้าคลั่ง โอ้ ไปทำอะไรเขาจ๊ะ ไปทำเสน่ห์เขาหรือเปล่านะ เขาหลงเหลือเกิน energy แรงมากๆ เขาอยากจะแต่งงานกับคุณน่ะ อยากที่จะจบสิ้นความไม่ชัดเจน จบสิ้นปัญหาใดๆต่อกัน อยากจะกอดเก็บคุณเอาไว้ อยากให้คุณอยู่ข้างกายนะ อยากให้คุณย้ายไปอยู่ด้วยกัน ไปเป็นภรรยาของเขา ไปเป็นแสงสว่าง เป็นความสุข เป็นความอบอุ่นหัวใจให้เขา Three of Wands ไพ่คนทางไกลขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้ว Energy วันนี้คนทางไกลนะ คนที่มีความห่างไกลกัน แต่หัวใจคิดถึงกันหนักมาก ไม่เคยที่จะห่างไกลกันทางจิตวิญญาณ ความคิดถึงทำงานต่อกันตลอดเวลา เขากำลังจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณ มาพูดความในใจ มาพูดความรู้สึกนึกคิดทุกอย่างที่มีต่อคุณ และเมื่อคุยกันรู้เรื่อง คุยกันเข้าใจ เขาจะเดินทางมาหาคุณทันที เพราะเขาเนี่ยทนไม่ไหวแล้วนะ อยากที่จะใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับคุณ อ่ะ แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า คนทางไกลจะมาหามาใช้เวลาแสนโรแมนติกกับคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Do not drink poison อย่าดื่มยาพิษ อย่าทำอะไรที่ไม่ดีกับตัวเอง ไพ่กำลังจะบอกว่า ในเมื่อตัวคุณน่ะมีพลังอำนาจทรงอิทธิพลกับชีวิตจิตใจของเขาเช่นนี้ คุณก็ต้องฉวยโอกาสนี้สิ ทำพลังงานที่ดี พูดกับเขาอย่างอ่อนโยนและอ่อนหวาน แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ ห้ามทำพลังงาน toxic เด็ดขาด ห้ามทำอารมณ์เสีย ทำพลังงานลบๆต่อเขาเป็นอันขาด และคุณจะได้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ Uncertainty ความไม่แน่นอน เลือกว่าคุณจะเป็นใคร ไพ่พูดถึงพลังงานตัวคุณนะว่าคุณสับสนนะ คุณจะเป็นนางฟ้าหรือคุณจะเป็นนางมารนะ คุณควรจะมีจุดยืนเป็นของตัวเอง รักเขาด้วยความเมตตา รักเขาด้วยพลังงานที่สุขุม นุ่มลึก พลังงานที่เยือกเย็น คุณจะต้องเป็นนางฟ้า ให้เขาได้รู้ว่าคุณมีคุณค่ามากเพียงใด อย่าอารมณ์แปรปรวนอ่ะ อย่าวันนี้น้อยใจ เอาวันนี้อารมณ์ดีไม่คิดมาก เข้าใจเธอ เอาอีกวัน เอาไม่เข้าใจแล้ว ทำไมเธอไม่คิดถึงหัวใจฉัน โอ้ แปรปรวนแบบนั้นไม่ได้นะ เพราะสถานการณ์ความห่างไกลเนี้ยตัวเขาก็แปรปรวนมากแล้วนะ ไพ่จึงได้บอกคุณว่า ความไม่แน่นอนเนี่ยต้องขจัดให้หมดไป ไม่เป็นผลดีกับตัวคุณเองนะ ยิ่งคุณแน่นอนชัดเจนกับความรู้สึก และชัดเจนกับพลังงานของตัวเองที่สื่อสารกับเขามากเท่าไหร่ เขายิ่งจะมาหาคุณเร็วขึ้นเท่านั้น Lead the way นำทาง เพราะคุณเป็นคนที่นำทางชีวิตเขา นำทางจิตวิญญาณเขาให้พบเจอแสงสว่าง คุณเป็นคนนำทาง คุณจะหลงทางเองไม่ได้นะ คุณต้องทำพลังงานให้นิ่ง ทำจิตวิญญาณของคุณให้เข้มแข็งแข็งแกร่ง เพื่อที่จะนำทางเขาให้เขาได้มั่นคงมั่นใจ ว่าเขาตัดสินใจถูกต้อง ว่าคุณคือคนที่ใช่ ว่าเขาควรที่จะลงทุนในเวลา ควรที่จะเดินทางมาหา ควรที่จะแต่งงานชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณ Wake up ตื่นสิ ตื่นรู้แล้ว ตัวคุณน่ะนะ ตื่นรู้แล้ว แล้วเขาก็กำลังจะตื่นรู้แล้วเช่นเดียวกัน เขารู้คำตอบในหัวใจชัดเจนแล้วเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ คุณสองคนเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ร่วมกันผ่านบททดสอบที่ยากเย็นของความห่างไกลนะ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ ตื่นรู้และเติบโตทางจิตวิญญาณ Becoming braver กลายเป็นผู้กล้าหาญ หากคุณทำพลังงานได้ดี คอยให้กำลังใจเขา คอยเป็นแหล่งพลังงานบวกที่ดี เข้าใจเขาเสมอ สุดท้ายเนี่ยเขาจะมองว่าคุณน่ะเข้มแข็งและกล้าหาญมากเลย ในการที่จะรอคอยเขาด้วยจิตใจที่หนักแน่นและเข้าใจเขาเสมอ กลายเป็นเขาเองนี่แหละที่จะหวาดกลัว หวาดกลัวที่จะสูญเสีย คนที่มีจิตใจเข้มแข็ง จิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง กลัวว่าจะสูญเสียคุณ Message for a rabbit ข้อความจากกระต่าย กระต่ายเนี่ยแสดงถึงความอ่อนโยน น่ารัก ก็หมายถึงตัวคุณ จะมีข้อความส่งถึงคุณเร็วๆนี้ การติดต่อสื่อสารกำลังจะเกิดขึ้น หากนิ่งเงียบกันไป บล็อกกันไป ทุกอย่างจะคลี่คลาย เขาจะปลดบล็อก เขาจะสื่อสารถึงคุณนะ เตรียมตัวรอรับ การติดต่อสื่อสารข้อความจากเขา และจะเป็นข้อความที่อ่อนโยนมากๆ ข้อความที่ทำให้คุณหัวใจอ่อนไหว ข้อความที่ทำให้คุณรับรู้ได้ถึงความรักอย่างมากมายจากเขา
มีพลังงานตัวเลขที่ไพ่ Oracle บอกเพิ่มเติม 8 39 93 12 21 25 52 5 15 และ 51
แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะ เพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ